ถามว่าศีลแปลว่าอะไร รักษาให้บริสุทธิ์อย่างไร ปรากฏว่าเขาก็ตอบไม่ได้ฮะ
อ้าวศีลมันมีทั้งศีลนอกศีลในนะ
ครับ
ศีลสมมุติบัญญัติสำหรับภิกษุสงฆ์เราก็คือสองร้อยยี่สิบเจ็ด แต่ศีลภายในมันมีอยู่ข้อเดียวเท่านั้นนะ ศีลภายในเมื่อมีสติก็มีศีล เมื่อมีสติก็มีสมาธิแต่สติต้องมีที่ยึดที่เหนี่ยวเนี่ยมันคือลมหายใจบัดเมื่อมีสติมันก็มีปัญญาขึ้นมาทันทีเลยนี่เขาเรียกว่าศีลภายในบัดแต่ศีลภายนอกเนี่ยเมื่อเราไม่ละเมิดข้อห้ามมันก็เป็นศีลอยู่แต่ถ้าหากท่านยังระวังความคิดไม่ได้มันคิดวนไปวนมาอยู่ ส่งจิตออกนอกเขาเรียกว่าไม่มีศีลเพราะมันไปเสือกกับชาวบ้านเขา เข้าใจหรือยัง ผมผมไม่ได้ว่าท่านนะ ผมไม่ได้ว่าใครนะผมว่าตัวเองเพราะผมเคยเห็นความคิดตัวเองมันส่งออกไปเสือกกับคนนู้นคนนี้จะไปแก้ไข ศาสนานั้นศาสนานี้จะไปแก้ไของค์กรนั้นองค์กรนี้อยู่เนี่ยยังไงมันก็ไม่มีศีลหรอกศีลภายในนั่นนะ